ภายในคลิปนี้ตัวของผมจะพาทุกคนย้อนไปรำลึกถึงเหล่าไคจูต่างๆที่เคยปรากฏตัวและเข้าต่อสู้กับเจ้าเต่าผู้พิทักษ์ตัวนี้กันครับใครที่ยังไม่ได้รับชมก็สามารถไปหาชมกันก่อนได้นะครับถ้าพูดถึงอีกหนึ่งภาพยนตร์เมื่อก่อนที่ผมมองว่ามันตีคู่มากับก็อดซิลล่าเลยนั่นก็คือเจ้ากาเมล่าที่ผมมองว่าไคจูต่างๆภายในเรื่องนี้ก็มีเอกลักษณ์และความสามารถที่โดดเด่นและน่าสนใจไม่แพ้พวกไคจูจากก็อดซิลล่าในคลิปนี้เองตัวของผมจะขอเอาพวกไคจูไตรภาคกาเมล่าในยุคเฮเซกับในฉบับอนิเมะมานำเสนอนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารู้จักกับเจ้าตัวแรกนี้กันเลยครับ ซูเปอร์เกียร์ออสมีรูปร่างเพรียวบางมีปีกขนาดใหญ่มีลักษณะที่เหมือนกับมังกรคอยาวและผิวสีน้ำตาลแดงเกียร์ออสตัวเดียวที่พัฒนาเป็นซูเปอร์เกียร์ออสจะมีร่างกายที่กำยำขึ้นพร้อมกับดวงตาสีแดงหัวแบนมีรอยพับตรงกลางในการปรากฏตัวในภาคที่ 3 ตัวของมันก็ได้กลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่แม้จะมีความคล้ายคลึงกับร่างก่อนหน้าแต่กลับมีพฤติกรรมต่างๆที่ดูดุร้ายกว่าเดิมมากมีปีกที่ใหญ่กว่าและผิวที่หยาบกร้านเป็นสีน้ำเงินและมีรูปร่างที่ผอมมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่กินเนื้อเป็นหลักและจะกินสัตว์ทุกชนิดที่มันหาได้ไม่ว่าสิ่งนั้นจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตอยู่ก็ตามแต่สิ่งที่พวกมันชอบกินเป็นอันดับหนึ่งเลยก็คือพวกมึงไง ในไตรภาคตัวของเกียร์ออสจะกินอาหารในปริมาณที่มากซึ่งทำให้ขนาดตัวของมันนั้นเติบโตอย่างรวดเร็วตัวของมันสามารถฆ่าคนในหมู่บ้านได้อย่างรวดเร็วด้วยความอยากอาหารของมันที่ไม่รู้จักพอในขณะเดียวกันตัวของพวกมันมักจะรวมกลุ่มกันและร่วมมือกันต่อสู้เจ้าพวกตัวเล็กที่เพิ่งเกิดมักจะหันไปกินเนื้อกันเองจนกว่าจะเหลือตัวเดียวหากถูกปล่อยทิ้งไว้ในรังโดยไม่มีการดูแลนะตามเรื่องราวต้นกำเนิดของมันแล้วตัวของมันเกิดขึ้นมาจากการตัดต่อพันธุกรรมของชาวแอตแลนด์เพื่อสร้างสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบทางพันธุกรรมซึ่งอาจใช้พวกมันเป็นอาวุธอย่างไรก็ตามก็เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดโดยที่มันนั้นสามารถสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศได้และเริ่มแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วจนเกินการควบคุมพวกมันได้หันไปไล่กินผู้สร้างของพวกมันเองชาวแอตแลนติสจึงได้สร้างกาเมล่าขึ้นมาเพื่อเป็นสิ่งที่ใช้ในการหยุดยั้งพวกมันแต่ถึงอย่างนั้นตัวของเกียร์ออสก็ได้ทำลายอารยธรรมแอตแลนด์จนพังพินาศ แม้ว่ากาเมล่าจะทำลายเกียร์ออสได้เกือบทั้งหมดแต่ไข่ของพวกมันหลายฟองก็ยังคงอยู่รอดมาจนถึงปัจจุบันและสามารถฟักออกมาได้เนื่องจากการทำกิจกรรมต่างๆของมนุษย์โลกในปัจจุบันนี้เองที่ทำให้ระดับมานาบนโลกนั้นลดลงแต่ก็มีทฤษฎีจากตัวละครที่ชื่อว่าอาซากุระไม่ใช่คาเมนไรเดอร์โอจานะ และคุราตะที่ได้บอกว่าตัวของเกียร์ออสนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้ประชากรมนุษย์นั้นเพิ่มจำนวนมากเกินไป และในนิยายอย่าง The Last Hope ได้อธิบายว่าชาวแอตแลนด์ได้สร้างมันขึ้นมาเพื่อปกป้องเมืองหลวงของพวกเขาจากงูยักษ์ที่เรียกว่ากาลาชาร์ปเมื่อพวกมันชนะเจ้างูได้ และได้ทำการกินกาลาชาร์ปไม่นานพวกมันก็เริ่มสนใจในเนื้อของมนุษย์แทน และหันมาต่อต้านชาวแอตแลนด์ ตัวของเกียร์ออสนั้นยังมีความสามารถหนึ่งที่ดูอันตราย นั่นก็คือ Ultrasonic Scalpel ที่ยิงออกมาจากปาก การโจมตีนี้มีลักษณะเป็นลำแสงสีเหลืองบางๆ ที่สามารถตัดผ่านเครื่องบินและอาคารต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ รวมถึงเนื้อของ GAMERA ด้วย แม้จะดูแข็งแกร่งจนไร้เทียมทาน แต่มันก็กลับแพ้ให้กับแสงอาทิตย์ และมีผลถึงขั้นทำให้ตัวของมันนั้นตาบอดและเกิดอาการสับสนได้ อย่างไรก็ตามซูเปอร์เกียร์ออสนั้นจะสามารถเอาชนะจุดอ่อนนี้ โดยการสร้างแผ่นเกราะป้องกันเหนือดวงตา พวกมันนั้นมีความไวต่อความร้อนสูงอย่างรุนแรง โดยที่ตัวของ GAMERA มักจะใช้ลูกไฟพลาสมาในการสังหารพวกมันทีละตัว ในขณะที่เกียร์ออสปกติ หรือพวกที่ยังไม่โตเต็มที่ สามารถถูกกำจัดได้ด้วยลูกไฟเพียงลูกเดียว แต่ถ้าเป็นซูเปอร์เกียร์ออสจำเป็นต้องถูกโจมตีที่ศีรษะโดยลูกไฟพลาสมาระดับสูงโดยตรง และไฮเปอร์เกียร์ออสจะสามารถทนต่อการโจมตีได้หลายครั้ง เลกิออง พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่มีพื้นฐานมาจากซิลิคอน รูปร่างภายนอกของพวกมันนั้นจะคล้ายกับแมลง โดยเฉพาะด้วงแรด ตัวของพวกมันนั้นไม่มีกล้ามเนื้อ แต่เคลื่อนไหวโดยก๊าซอัดแรงดันที่ผ่านเข้าไปในโพรงกระดูกภายนอกที่ดูเหมือนกวง พวกมันมีขนาดที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ มีสีฟ้าอมเทาและมี6ขา เจ้าพวกแมลงเหล่านี้จะมีดวงตาขนาดใหญ่ รูม่านตาเป็นสีดำ และม่านตาเป็นสีเหลืองที่ครอบคลุมส่วนใหญ่ของใบหน้าด้านหน้า พวกมันบางตัวที่เป็นทหารจะมีปีกด้วย ในส่วนการสืบพันธุ์ของพวกมันนั้นยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด แต่ดูเหมือนจะแพร่กระจายผ่านฝักขนาดมหึมา ซึ่งพวกมันจะใช้ออกซิเจนเป็นเชื้อเพลิง ในการจุดชนวนระเบิดครั้งใหญ่เพื่อส่งเผ่าพันธุ์ของพวกมันไปทั่วกาแล็กซี โดยพืชดังกล่าวจะมีลักษณะคล้ายกับดอกไม้ มีรากเป็นสีส้มที่แผ่ลึกลงไปในใต้ดิน และค้ำจุนมันไว้ ลำต้นจะเป็นสีเขียวหนา มีเถาวัลย์จำนวนมาก และโครงสร้างคล้ายกลีบดอกสีชมพูที่หุ้มฝักสูงปลายแหลม เมื่อพืชใกล้ถึงเวลาปล่อยฝัก โครงสร้างคล้ายกลีบดอกจะค่อยๆแผ่ขยายออก ควีนหรือมาเธอร์เลกิออง จะเป็นผู้นำที่มีร่างกายคล้ายสัตว์จำพวกกุ้ง หรือปู แบ่งเป็นปองๆ ครึ่งหน้าของลำตัวจะตั้งตรง ตัดกับอีกส่วนที่อยู่ในแนวนอน มีเขาขนาดใหญ่ยื่นออกมา ซึ่งแยกออกเป็น2ส่วนเพื่อใช้ในการโจมตี บริเวณหน้าท้องมีกล่องไข่หลายใบที่บรรจุทหารที่บินได้ ดวงตาของมันสามารถเปลี่ยนสีได้ โดยจะเป็นสีแดงเมื่อมันโกรธ ส่วนตัวแล้วแอดจะชอบการโจมตีของเลกิออง โดยหลักๆที่เห็นแล้วคิดว่ามีอานุภาพและความรุนแรงเลยก็คือ Microwave Shell ที่จะทำการแยกเขาออกและยิงลำแสงสีฟ้าใส่เป้าหมาย กับอีกหนึ่งการโจมตี นั่นก็คือ Red Rod ที่หลังจากส่วนเขาของมันนั้นได้รับความเสียหาย ตัวของมันจึงได้เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเป็นเส้นพลังงานสีแดงเข้มที่มีอุณหภูมิสูง และใช้ในการฟาดฟันศัตรู และยังสามารถทะลุตัวศัตรูได้อีกด้วย ไอริสในร่างแรกหัวของมันนั้นจะเรียบไม่มีปาก ดวงตาเป็นสีดำเล็กๆ มีหนวดยาวหลายเส้นงอกออกมาจากเปลือกคล้ายกับหอยทาก แม้ว่ารูปแบบนี้จะไม่มีปาก แต่มันก็สามารถกินและดูดซับพลังชีวิตของสารอินทรีย์ได้ โดยการแทงด้วยหนวดของมัน และจะทำการทิ้งซากศพที่แห้งไว้หลังจากดูดเสร็จแล้ว จนเมื่อมันได้เข้าสู่อีกร่าง จะมีลักษณะที่คล้ายกับร่างแรก แต่จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าและมีหนวดมากขึ้น เปลือกของมันจะเปิดออกและพัฒนากลายเป็นแผ่นแหลม ไอริสสามารถลอยตัวในอากาศและเปล่งแสงจากกลางอกได้ด้วย ในร่างที่มันได้โตเต็มที่ มันจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดยักษ์ มีสองขา และแขนที่เปลี่ยนเป็นมีดหรือดาบได้ มีหัวที่แหลมคมคล้ายกับเปลือกหอย ด้านหลังจะเป็นแผ่นโลหะคม มีตาเดียวอยู่ตรงกลาง และมีหนวดยาวที่ด้านหลัง ตรงปลายหนวดจะมีส่วนแหลมคล้ายหอก และยังสามารถเปิดออกเพื่อใช้ยิงลำแสงได้ด้วย ในร่างนี้ตัวของมันยังสามารถดูดพลังชีวิตจากเหยื่อด้วยใบมีดที่หดได้บนแขนของมัน และถ้ามันดูดพลังของสิ่งมีชีวิตตัวไหน โดยเฉพาะพวกกาเมล่า มันจะสามารถเลียนแบบพลังของพวกนั้นได้ด้วย บริเวณหน้าอกยังปกคลุมไปด้วยแผ่นเรืองแสงที่สามารถดูดสิ่งต่างๆเข้าสู่ร่างกายได้เช่นกัน ในด้านพฤติกรรมในช่วงที่มันเพิ่งเกิด ไอริสจะเชื่องและรักอายานะทำให้เธอเลี้ยงมันเป็นเหมือนสัตว์เลี้ยง เมื่อมันเริ่มเติบโต ก็มีอาการที่ก้าวร้าวและฆ่าสัตว์เล็กๆ และต่อมาก็เริ่มฆ่ามนุษย์เพื่อดูดพลังชีวิต แต่มันก็ไม่ได้ทำร้ายอายนะ แต่หลังจากนั้นหมู่บ้านอาสึกะก็ถูกไอริสเข้าทำลายและฆ่าผู้คน รวมถึงครอบครัวบุญธรรมของอายนะ และคนมากมายที่คอยรังควานและทรมานอายนะหรือกลั่นแกล้ง และในช่วงท้ายตัวของมันก็ได้ดูดกลืนอายนะ หลังจากที่เธอปฏิเสธมัน สุดท้ายเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่า จิตใจและพฤติกรรมจริงๆของมันนั้นเป็นยังไง เพราะในเรื่องดูเหมือนว่ามันจะถูกสร้างขึ้นมาเป็นผู้พิทักษ์ที่ใจดี ที่ถูกบิดเบือนและถูกความเกลียดชังของอายนะเข้าควบคุม หรือไม่ก็เป็นปีศาจร้ายมาตั้งแต่แรก ไอริสนั้นยังไม่มีต้นกำเนิดที่แน่ชัด แม้ว่าจะมีทฤษฎีมากมายที่ถูกนำเสนอในภาพยนตร์ เช่น ตัวละครอย่างคุณยายโมริเบะกล่าวว่าไอริสนั้นเป็นปีศาจที่รู้จักกันในชื่อริวเซโจ ซึ่งถ้าหากมันถูกปลุกขึ้นมาจะนำมาซึ่งจุดจบของโลก ในทางตรงกันข้าม ชิเงกิ ลูกพี่ลูกน้องของอายนะ ได้บอกเอาไว้ว่า ชื่อของริวเซโจมาจากกลุ่มดาว 3 กลุ่ม ตามตำนานจีน ซึ่งล้วนเกี่ยวข้องกับผู้พิทักษ์แต่ละทิศ ซึ่งเป็นตัวแทนของนกยักษ์ที่ต่อสู้กับผู้พิทักษ์ฝ่ายเหนือ ซึ่งก็มีตัวแทนเป็นเต่ายักษ์ ตัวละครชินยะผู้ศึกษาเกี่ยวกับกาเมล่าและเกียร์ออส รวมถึงชาวแอตแลนด์ โดยเชื่อว่าชาวแอตแลนด์มีจุดประสงค์เดียวที่สร้างมันขึ้นมา นั่นก็คือการสังหารกาเมล่า หากว่าเจ้าเต่านั้นมีพลังมากเกินไป หรือไม่สามารถทำหน้าที่เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของโลกได้อีก การวิเคราะห์ DNA ของไอริสแสดงให้เห็นว่าตัวของมันนั้นมีพันธุกรรมเหมือนกับเกียร์ออสทุกประการ เพียงแต่สามารถเปลี่ยนแปลง DNA ของตัวเองได้ในระดับที่สูงกว่ามาก ซึ่งนำไปสู่ทฤษฎีที่ว่ามันน่าจะเป็นการกลายพันธุ์ หรือวิวัฒนาการขั้นสูงสุดของเกียร์ออส การเชื่อมโยงทางพันธุกรรมระหว่างสิ่งมีชีวิต 2 ตัวนี้ และการมีมากาทามะของชาวแอตแลนด์สีดำอยู่ในศาลเจ้าของมัน เป็นการยืนยันว่าตัวของไอริสมีความเชื่อมโยงกับชาวแอตแลนด์และเกียร์ออส อย่างไรก็ตามรายละเอียดที่แน่ชัดเกี่ยวกับมันนั้น รวมถึงวิธีการและเหตุผลที่มันถูกสร้างขึ้นมาก็ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างแน่ชัด เซดัส สิ่งมีชีวิตจากใต้ทะเล มีรูปลักษณ์คล้ายกับจิราฟจากอุลตร้าแมน สีของมันจะออกไปทางสีม่วงเข้มและชมพู มีท่าทางงอเล็กน้อย ผิวเป็นก้อนกรวด ปกคลุมไปด้วยหนามแหลมยาวตั้งแต่หัวจรดหลัง ด้านหลังขาและหางเรียวยาว มีหัวขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับส่วนอื่นๆของร่างกาย เซดัสมีระบายหลากสีที่สามารถแผ่ออกมาได้ และลิ้นเป็นสีม่วงที่สามารถยืดออกมาได้ไกล ต้นกำเนิดของมันไม่เคยถูกเปิดเผยเลยในภาพยนตร์ แต่ในหนังสือ Gamera The Brave Super Complete Work ได้ระบุว่าตัวของมันเป็นกิ้งก่ากึ่งน้ำชนิดหนึ่ง ที่เกิดจากการกลายพันธุ์โดยการกินซากศพของเกียร์ออส ต่อมาจะเป็นเนื้อหาในส่วนของภาค Rebirth นะครับ เกียร์ออสในภาค Rebirth พวกมันมีสีแดงสด มีลิ้นที่ยาวและห้อยลงมา มีปลายที่เหมือนกับหอก รูปร่างโดยรวมจะเหมือนกับพวกจากไตรภาค GAMERA และในภาพยนตร์สั้น แต่สำหรับผมมองว่าตัวของพวกมันในร่างนี้กลับมีความคล้ายคลึงกับพวกไวเวิร์นหรือไม่ก็กากอยมากขึ้น เอสเกียร์ออสซึ่งเป็นพวกกลายพันธุ์มีความแตกต่างจากตัวอื่นๆ มีขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้น คอบางและขาที่เรียว สีตัวของมันจะเข้มขึ้น โดยมีจุดและลายสีส้มกระจายอยู่ทั่วร่างกาย มีกระดูกสันหลังที่โผล่ออกมา และมีหางที่ดูเหมือนเป็นสีที่ลอกออกมา ผสมกับสีส้ม หูของมันก็มีความแตกต่างไปจากเดิม ประกอบไปด้วยเยื่อโปร่งแสง ระหว่างส่วนต่อขยายที่คล้ายกับกระดูกสันหลังของ2ชิ้น ปีกมีรอยขาด มีดวงตาทั้งหมด 3 คู่ ต้นกำเนิดของพวกมันใน Rebirth จะถูกกล่าวว่า พวกมันนั้นถูกสร้างขึ้นมาโดยมูลนิธิยูสเตสเพื่อช่วยในการชำระล้างมนุษยชาติ ซึ่งเป็นแผนการที่จะกำจัดประชากรมนุษย์ส่วนใหญ่ จนในปี 1989 ก็ได้ค้นพบไข่ของมันที่แหล่งขุดเจาะในนิวกินี พวกมันได้ฟักออกมาและเข้าสังหารเจ้าหน้าที่ในบริเวณนั้น ต่อมาฝูงสัตว์เหล่านี้ก็ได้เข้าโจมตีฟิลิปปินส์ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังประเทศญี่ปุ่น ความสามารถของมันก็เหมือนกับตัวเก่าๆเลย แต่ส่วนตัวผมมองว่าเจ้าตัว S นี้กลับมีความสามารถที่น่ากลัวอย่างหนึ่ง นั่นก็คือคอร์รัปชัน ความสามารถในการทำลายไคจูตัวอื่น โดยการฉีดไวรัส RNA เข้าไปโดยใช้ลิ้นที่แหลมคม จิกเกอร์ มีลักษณะคล้ายกับตัวในโชวะ ยกเว้นลำตัวของมันที่เรียวกว่า ผิวของมันออกไปทางสีม่วงแดง ครีบหลังที่ยาวและเข่าโค้ง ดวงตาสีแดงมีม่านตาเป็นสีเหลือง และยังมีดวงตาอีกดวงบนหน้าผาก จิกเกอร์เป็นไคจูที่ถูกดัดแปลงพันธุกรรมเพื่อกำจัดประชากรมนุษย์ และถูกสร้างขึ้นจากต้นแบบเดียวกันกับบาลูกอน ไข่ของมันถูกค้นพบในถ้ำแห่งหนึ่งในอินโดนีเซีย และทางมูลนิธิได้ศึกษาไข่เหล่านี้มานานกว่า 1 ปี แต่ก็ไม่พบการเปลี่ยนแปลงใดๆ จนกระทั่งฝูงเกียร์ออสได้บุกโจมตีสถานที่แห่งนี้ และไข่ของมันก็ได้ฟักออกมา หลังจากนั้นพวกมันก็ได้กินพนักงานของสถานที่นี้จนหมด หลังจากที่พวกตัวเล็กเหล่านี้เกิดขึ้นนานได้ไม่นาน พวกมันก็จะเริ่มแดกกันเอง และตัวที่รอดชีวิตก็จะเติบโตขึ้น ซีกราลักษณะคล้ายกับปลากระเบน แต่พอมองไปมองมาก็เหมือนกับพวกเกียร์โอส มีครีบใต้เท้าและหางกระดูกที่มีปลายแหลมเป็นสีดำที่สามารถยืดได้ยาว มีดวงตาเป็นสีแดงสดขนาดเล็กพร้อมกับรูม่านตา และในส่วนครีบหรือปีกของมันนี้ยังสามารถพับได้เมื่อมันเดินบนบก ปลายจมูกของมันนั้นแหลม พร้อมกับฟันแหลมคมที่เหมือนเข็ม หลังมีแผ่นเปลือกแข็งที่เหมือนกับโลหะที่ทับซ้อนกันหลายแผ่นเคลื่อนลงมา ซิก้าถูกสร้างขึ้นมาจากต้นแบบของเกียร์ออส ไข่ของพวกมันถูกค้นพบในน่านน้ำของชายฝั่งเกาะอีสเตอร์ และตัวของมันในเวอร์ชันนี้ก็มีความสามารถที่ดูเป็นจุดเด่นเลยก็คือ Liquid Shot เป็นกระสุนหมุนที่ประกอบไปด้วยอนุภาคโลหะขนาดเล็กจิ๋ว ซึ่งบรรจุพลังงานพลาสมากระสุนเหล่านี้มีความเร็วใต้น้ำถึง 1 มาร์ค และสามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง 32 กิโลเมตร หรือมากกว่านั้น กุยรอน รูปร่างโดยรวมอาจจะไม่ต่างจากเดิมมากนัก แต่มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง โดยเฉพาะตรงบริเวณหัวที่เป็นใบมีดของมัน กุยรอนในเวอร์ชันนี้จะมีขนาดที่เล็กลง โค้งมนขึ้น และปกคลุมด้วยลวดลายที่คล้ายกับใบมีด รูปร่างของมันนั้นจะเพรียวบาง พร้อมด้วยหางที่สั้น และผิวหนังสีน้ำเงินอมเมทัลลิก ขาหน้าและขาหลังจะยาว โดยมีกรงเล็บเป็นปล้องทอดยาวลงมา และมีหนามแหลมเรียงรายอยู่ด้านหลัง ถ้าสังเกตจะเห็นว่าหลังของมันนั้นมีหนามสั้นๆ 3 แถว ซึ่งคล้ายกับฟันเลื่อย ในส่วนปากของมันจะถูกซ่อนไว้อยู่ข้างใต้ใบมีด กุยรอนถูกสร้างขึ้นมาจากต้นแบบเดียวกันกับ GAMERA ที่เกิดขึ้นในปี 1989 และในเวอร์ชั่นใหม่นี้ก็มีการเพิ่มความสามารถใหม่ๆของมันเข้ามา ทั้ง Scale Shot ที่เป็นการสร้างคลื่นพลาสมาและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาโจมตี และความสามารถในการยืดลำตัวและอวัยวะให้มีความยาวกว่าเดิมถึง 2 เท่า วีรัส เดินด้วยหนวดทั้ง 8 มีร่างกายเป็นสีทองอร่าม และหุ้มด้วยแผ่นเกราะ ตรงหนวดมีปลายขนาดใหญ่ที่มีหนามอยู่ด้านล่าง ดวงตาออกไปทางสีแดงสดเปล่งประกาย มีแผ่นเกราะขนาดใหญ่ 3 แผ่นบนหัว ซึ่งปลายจะแหลมขึ้นเล็กน้อย มีดวงตาทั้งหมด 11 ดวง ในส่วนจุดกำเนิดของมันนั้นจะต้องย้อนไปก่อนเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในรีเบิร์ธ ตัวของวีรัสและไคจูตัวอื่นๆ ถูกสร้างขึ้นโดยกลุ่มคนที่พยายามกำจัดชนชั้นล่างในอารยธรรมของตนเอง และต้องการสังหารประชากรส่วนใหญ่ ตัวของวีรัสและไคจูอีก 23 ตัวเคยต่อสู้กับ GAMERA ในอดีต จนตัวของมันก็ได้พ่ายแพ้และถูกผนึกไว้เหมือนกับซากศพ และซากนี้เองก็ถูกค้นพบในปี 1989 ณ แหล่งขุดเจาะใต้ดินใกล้กับเมืองโยนากุนิ ตัวของมันนั้นมีความสามารถในการบินโดยการควบคุมแรงโน้มถ่วง และปล่อยพลังงานพลาสมาจากช่องเปิดในหนวดเพื่อใช้เป็นแรงขับเคลื่อน การโจมตีส่วนใหญ่ของมันเหมือนจะเน้นไปที่รูปแบบไฟฟ้า แต่ก็มีการโจมตีหนึ่งที่ตัวผมมองว่ามันนั้นดูน่าสนใจ นั่นก็คือ Lightning of Hemoeden เป็นการยิงปืนใหญ่อานุภาพไฟฟ้าใส่เป้าหมาย และตัวที่เหลือผมจะขอเป็นการพูดชื่อของพวกมันแทนนะครับ เพราะบางตัวบทบาทก็น้อยเหลือเกิน แทบจะโผล่มาโดนยำเสียมากกว่า กับบางตัวในอดีตที่ไม่ได้ปรากฏตัวออกมาให้เห็นในภาคล่าสุดนะครับ เรามาเริ่มที่ตัวแรกกัน บาลูกอน กิ้งก่าสายรุ้งแต่แพ้น้ำ เกียร์ออส ในปี 1967 วิลลัส ในปี 1968 กุยรอน ในปี 1969 Space Gear Oz ซาชิมิอวกาศ จิกเกอร์ในปี 1970 ซิก้าในปี 1971 Gear Oz Short Film ในปี 2015 Unnamed Tentacles Monster Short Film ในปี 2015 เป็นไงกันบ้างครับกับเนื้อหาในวันนี้ ส่วนตัวของผมมองว่าแฟรนไชส์ GAMERA นั้นมีการนำเสนอพวกไคจูที่ดูแปลกใหม่ พร้อมกับความรุนแรงที่เห็นได้จากตัวภาพยนตร์หลายเรื่อง เช่นอาการบาดเจ็บของ GAMERA ตั้งแต่เบาไปจนถึงหนัก ซึ่งพวกเราจะได้เห็นน้อยมากจากกอซิลล่าแต่สำหรับ GAMERA นั้นกลับเห็นได้ง่ายกว่า และอีกหนึ่งอย่างที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย และน่าจะเป็นที่น่าจดจำของใครหลายๆคน กับไตรภาค GAMERA ในยุคเฮเซ ที่ตัวของผมต้องยอมรับเลยว่ามันเป็นอะไรที่สนุกกว่ากอซิลล่าเอามากๆ ทั้งการกลับมาของเกียร์ออสที่มีมิติมากขึ้น การปรากฏตัวของเลกิอองที่เป็นไคจูอวกาศตัวใหม่กับความสามารถสุดอันตราย และตัวสุดท้ายในไตรภาคอย่างไอริสก็เป็นที่น่าจดจำรวมถึงเรื่องราวในภาคนี้ที่ได้มีการผสมผสานระหว่างตำนานและความเชื่อ และฉากจบที่ตราตรึงใจของใครหลายๆคนในวัยเด็กกับการมาของเกียร์ออสจำนวนมาก เผื่อใครไม่ทราบนะครับว่าทำไมกลิ่นอายของไตรภาค GAMERA นี้ถึงเหมือนกับ GMK เพราะก็เป็นหนึ่งในผลงานกำกับของคุณชูสุเกะคาเนโกะที่ได้รังสรรค์เรื่องราวของ GAMERA ทั้ง 3 ภาคนี้ขึ้นมา จนใครที่เคยดู GMK ต่างก็รู้สึกถึงความสนุกและเรื่องราวของตำนานที่คล้ายกัน จนการมาถึงของ The Brave ที่ส่วนตัวผมมองว่าเนื้อหามันนั้นเบา แต่กลับอบอุ่นหัวใจ ในส่วนไคจูของภาค The Brave นั้น เจ้าตัว GAMERA ก็จะมีหน้าตาที่น่ารักเหมือนกับเด็ก ต่างจากภาคก่อนที่ทั้งเท่และดุดัน ในส่วนศัตรูของภาคนี้เองก็ไม่ค่อยน่าจดจำเท่ากับภาคก่อน เพราะภาคนี้ดูเหมือนจะเน้นไปที่ความผูกพันของตัวละครมนุษย์กับ GAMERA มากกว่า พอภาพยนตร์เรื่องนี้จบลง GAMERA ก็ได้หายยาว เป็นเวลาเกือบ 8 ปี จนได้มีการปล่อยหนังสั้น GAMERA ออกมาสำหรับผมมองว่าทั้งภาพและ setting เรื่องราวนั้นน่าสนใจ รวมถึงไคจูตัวใหม่ที่น่าจะโหดเอาเรื่อง แต่ก็นั่นแหละครับ มันก็มีแค่นั้นจริงๆ แล้วก็หายไปอีก จนเมื่อเข้าสู่ปี 2023 ก็ได้มีการนำ GAMERA กลับมาทำเป็นอนิเมะ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าการดีไซน์ไคจูในภาคนี้เองก็ทำออกมาดีมากๆ เพราะเป็นการนำไคจูเก่ามารีใหม่ ให้มีความทันสมัยมากขึ้น แต่ก็แอบติดนิดหน่อย ตรงส่วนของมนุษย์ที่เป็น 3D ในส่วนเนื้อหาและเรื่องราวต่างๆ ภายในเรื่องก็ไม่แย่เท่าไหร่ พอดูได้สำหรับตัวผมคงยกให้ไตรภาคทั้ง 3 นี้ เป็นเรื่องที่สนุกที่สุดของ GAMERA และทุกคนล่ะครับ คิดเห็นยังไงกัน หรือชอบตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ สามารถสนับสนุนช่องของเราได้โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผมได้นะครับ หรือมีเรื่องไหนที่น่าสนใจก็พิมพ์ทิ้งเอาไว้ได้เลย ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบ ขอบคุณครับ
ユキさん、今助けに行くからな。